ก่อนอื่นก็ต้องขอโอไฮโอมินาซังทุกคนที่เข้ารับชมคลิปนี้ผ่านหน้าจอแสงสีฟ้าทุกแพลตฟอร์ม วันนี้ทุกท่านกำลังรับชมช่องที่มีชื่อว่า pugreen channel และกับผมภูคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ หนีไปได้อีกแล้วนะเจ้ายุง อย่าให้ฉันไอ้เอาจริงนะ ทุกคนก็ระวังตัวนะครับนะ ช่วงนี้ฝนตกนะ ยุงมันก็เลยระบาดเลยนะ ก็ระวังตัวกันด้วย โอเคทุกคน หงุดหงิดตั้งแต่เริ่มคลิปเลย ยุงพวกนี้ ขออภัยทุกคนนะ ช่วงนี้ระแวงยุงมากเลย ไม่รู้มันแอบกัดตรงไหนหรือเปล่า โอเค วันนี้ก็อยู่กับในช่องที่มีชื่อว่าคุณ Rodamrix ในซีรีส์ Among Us Animation Alternate Part ที่ 6 อีกแล้วนะครับนะ ซึ่งบอกเลย part นี้นี่มีความยาวถึง 15 นาที แต่บอกไว้ก่อน นี่เป็นเพียงแค่ครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีความยาวถึง 15 นาทีแล้วนะ วันนี้ผมจะมา reaction ใน part นี้กันนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าใน EP ก่อนหน้านี้เนี่ย เจ้าม่วงนะครับ เจ้าม่วงกับพวกผีนะครับนะ ก็ได้ดิวกันนะครับนะ ดิวกันเรียบร้อย ฝั่งม่วงนี่ก็บอกว่า เฮ้ย บอกเองอะ ไปส่งข้าที่ดาวดวงนี้นะ ต้องช่วยกันนะ แต่พวกผีก็โอเค ตกลงเดี๋ยวช่วยเองนะ ช่วยข้าด้วย แต่ว่าที่จริงแล้วนั้นพวกผีก็แอบเหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะ แอบเหลี่ยมโดยการจะคอยหักหลังนะครับนะ เมื่อไปถึงดวงดาว อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำจริงไหม แต่ถ้าที่เห็นจากการสนทนากัน part ที่แล้วเนี่ย เหมือนพวกผีก็แน่นอนทุกคนก็อาจเคยเป็นคนบริสุทธิ์มาก่อนนะ ก็ต้องช่วยเหลือคนบริสุทธิ์กันอยู่แล้วนะครับนะ ก็แบบเตรียมตัวตื่นถีบหลังนะครับนะ ไอ้เจ้าพวกฆาตกร ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าพี่แดงเนี่ยจะโดนเหมารวมด้วยไหมนะ แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ชะตากรรมของพี่แดงจะเป็นยังไง แล้วก็น้องเหลืองเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ทราบแน่ชัดนะครับนะ แต่เหมือนมีน้องคนหนึ่งบอกว่าสีขาวไม่ใช่ฆาตกรหรอ อันนี้ผมไม่รู้หรือผมโดน spoil อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับว่าเป็นเช่นไรนะ เป็นไรอะ เป็นไรอะ โอ้หรือซ่อมอุปกรณ์หรือโดนต่อยตีอะไรมา ไม่ต้องการรักษาเพราะ ถ้าไม่รักษาเดี๋ยวเองตายด้วยเอ้ย โอ้ ตอนนี้ไม่แน่ใจ ประมาณว่า เฮ้ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าในใครหรือว่านี่เป็นฆาตกรวะ ใช่ ใช่ ผมจำตอนก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ เหมือนว่าอันนี้จะเป็นฆาตกรแล้วไม่ได้มั้งนะ ใช่ เขียนเป็นฆาตกรใช่ไหม เนี่ย เหลืองไม่ใช่ฆาตกรเองก็ตัดสินกัน งงอ่ะ ใช่ เออคือจะหนียานเหรอ เออพี่เหลืองไปแล้วอ่ะ เออเดี๋ยวพวกเราจะโดนสงสัยต่อไหมเนี่ยเพราะเราก็มาจากข้างนอกไง อืม โอ้คือจะน้ำเงินนี่ก็จะพยายามแบบชวนแดงให้แอบหนีตอนกลางดึกอะนะ อืม อืมเพราะเดี๋ยวไปไม่นอนเหรอ โอ้ใช่ใช่ใช่ น้ำเงินมันถามว่ามึงทำงานหรือยัง แต่เองยังไม่ทำงานเลยนี่หว่าแดงนี่แม่งโยนงานให้คนอื่นไปนะ เออ อืม แดงแม่งโกหกอีก อืม ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้เขียวนี่มันทำงานให้ไอ้แดงยัง เฮ้ยช้าก่อน โอ้โห สวยละสวยละสวยละ สวยแล้วไงทีเนี้ย อันนี้ให้ใครเข้าไปแดงเหรอ แดงต้องหาทางกลบเกลื่อนละ ใครจะเข้าไปก่อน เฮ้ย เองเข้าไปเองก็โดนดิหรือมีวิธีป้องกันวะ เออห้ามเดินออกมานะ คิดกยอบ่ไอ้นี่มันแอบเหลี่ยมอยู่แล้วโอ้โห ตัดสายเลย โอ้ยเจ้านี่ เออเป็นไรวะเครื่อง อ้าวทำไมสายมันตัดต้องไปซ่อมซะละ โอ้คือเดี๋ยวค่อยซ่อมตอนวันต่อไป ไอ้นี่ โอ้คือมันจะมาให้ก็ เออก็คือเดี๋ยวค่อยมาซ่อมมันพรุ่งนี้แหละถูกละ เฮ้ยหมออย่าไปเชื่อใจมัน โอ้ ไอ้นี่ คือจริงๆแล้วผมเป็นหมอผมก็เอะใจแล้วนะ เครื่องมันใช้งานได้ ตลอดและไอ้เนี่ยมันไม่ขึ้นไปมันเพิ่งพังอ่ะเป็นผมก็เอะใจนะเว้ยไอ้หมอนี่มันไม่เอะใจเนอะ เดี๋ยวน้ำเงินหายไปไหน อืม อ้าวทำอะไร แดงจะทำอะไรหรือแดงจะ คือทำไมไม่ฆ่าหมอเงี้ยเหรอเออก็มันจิตใจมันคือยังมีจิตใจคนบริสุทธิ์อยู่อ่ะเออ แดงมันคือมันจิตใจคนบริสุทธิ์ไง อืม เออ เองจะฆ่าผมไม่ได้เว้ยเออ เพราะเองนั่นแหละ ที่ เออแดงถ้าเกิดมึงฆ่าได้ก็ฆ่าเลยไอ้เขียวเนี่ย พูดถึงถ้าเกิดแดงฆ่าเขียวทุกคนก็จะโหวตนะโหวตแดงลงไปเนี้ย คือต่างคนก็คือต่างไม่เชื่อใจกันอยู่แล้วนะ เพื่อนแดงก็มีเพื่อนเพื่อนที่ไว้ใจได้อยู่ไง แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือแกเป็นฆาตกรไง แต่ว่า แดงมันก็เป็นคนบริสุทธิ์ไง ถึงมันจะเป็นฆาตกรแต่ว่ามันก็ เป็นคนที่บริสุทธิ์ คือจิตใจมันดีอ่ะ จะต่อยตีทำไมวะไอ้พวกนี้ก็ได้มาเห็นตอนนี้อีก เอาไอ้เขียวมันป้ายยาป่ะเนี่ย เดี๋ยวทะเลาะกันโอ้ย เอาไงทีนี้ โอ้ ถ้าเกิดตีกันโอ้ก็ต้องโดน แม่งไอ้เขียวนี่มันคุมเกมอยู่ เดี๋ยวรอก่อน โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่ารอดตัวไป เฮ้ยแต่ว่าพวกเองไม่รู้สึกกันจริงเหรอว่า คะแนนโหวตมันเปลี่ยนแปลกๆไม่สังเกตเหรอวะขนาดน้ำเงินยังสังเกตเลย เด็กพวกนี้ตาทำด้วยเหรอวะน่ะ คือตามสายตาสั้นหรือว่าอะไรวะไม่เข้าใจตรงนั้น โอ้ไอ้นี่ก็ยังบอกอยู่ว่าแดงคนบริสุทธิ์ แต่ว่ามันรอโอกาสอยู่นะตอนนี้ก็ยังช่วยแดงอยู่แต่ว่าก็ยังรอโอกาสที่จะหักหลังอยู่ผมว่า เนี่ยพี่ขาวมาช่วยน้องเหลืองนะ โอเค อยู่นี้จะปลอดภัย แล้วทีนี้เอาไงอะน้องเหลืองไม่มีพี่เหลืองแล้วอะน้องเหลืองก็ตัวคนเดียวไม่สิอาจจะมีพี่ขาวเป็นตัวแทนของพี่เหลืองก็ได้ เพราะว่าโอ้เขียวคือน้องเหลืองน่าจะรู้แหละ น้องเขียวน่าจะรู้ เอ้ย น้องเหลืองน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนในนี่ แดงล่ะ เริ่มถามสีแดงละ ไม่นอนเหรอ อ้าว คือพามาช่วยคือช่วยน้องจากไอ้เจ้า มนุษย์ต่างดาวไง อะไรอะ ส่วนพี่แดงไม่รู้เหรอหรือว่าอะไร โอ้ แปลว่ามันอยู่ข้างนอกใช่ไหม ถ้าเกิดใครโดนเข้าไปก็ทำให้มันฆาตกรเนี่ย มันน่าจะซ่อนตัวอยู่ ไม่เห็นจะมีเลยวะไอ้หนวดปลาหมึกที่ว่า เออ อะไรน้ำเงิน น้ำเงินเขาทำพิซซ่าเหรอ เออเดี๋ยวไปหาน้ำเงินก่อน อืม ตอนนี้น้องเหลืองน่าจะยังไม่ได้พลังนะครับณตอนนี้ ไม่แน่อนาคตอาจจะได้พลังจริงก็ได้ โหเดี๋ยวพี่แดงจะปกป้องให้ แต่น้องเหลืองไม่ไว้ใจพี่แดงกันดิตอนนี้ ผมเดานะ อืม ผมว่ามันต้องพามาแหละไอ้ต้นน่ะ อันนี้ก็วนเวียนเหลือเกินไอ้พวกวิญญาณหลอนน่ะ เดี๋ยวจะนอน เอ้ยไอ้พวกนี้ก็ยุยงนะยุยงให้พี่แดงฆ่านั่นแหละ เอ้ยเองไม่ฆ่าเออต้องฆ่าเว้ย พี่แดงใหญ่เชียว เอาน้องเหลืองทัก โอ้ร้องไห้ อืม อืม มานั่งเฝ้า เออเห็นเศร้าๆอยู่ก็เลยมานั่ง เออ โอ้ทำไมไม่ถึงไม่ช่วยพี่เหลือง คือไม่สามารถช่วยได้เหมือนกันอ่ะ อืม โอ้โห โอ้โหจะปกป้องแทนเอง ถ้าน้องเหลืองรู้ความจริงนี่น่าจะแย่น่าดู ไม่รู้จะช็อกหรือเปล่า คิดถึงพี่เหลืองไง พี่เหลืองเนี่ยก็คือ ฮีโร่ตัวจริง ผมเป็นโอ้ประมาณว่า เป็นวิญญาณเนี่ยเหรอเออเป็นวิญญาณที่คอยปกปักรักษาใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่เหลืองอยู่กับนายตลอดเนี่ย แล้วพี่เหลืองจะปกป้องพี่แดงได้ไหมเหรอ พี่แดงบริสุทธิ์ พี่แดงคงคิดว่าพี่เหลืองคงไม่ปกป้องฉันหรอก ก็ฉันมาในนี้นะ โอ้โห นี่ไงปกป้องอยู่จริง ตอนนี้ขวดอะไร เนี่ย มันว่าพิซซ่ามาให้เหรอ อืม อืม เออไม่ควรนะทุกคนนะเออไปปลุกคนอื่นตอนหลับ พี่ของจะให้ โอ้เนี่ยพิซซ่าที่ไอ้ น้ำเงินแอบไปทำอ่ะ คงไม่แอบใส่ยาพิษหรอกนะเออไม่มีหรอก พิซซ่านี่ทำไมอ่ะ เออทำมาทำไม โอ้ โหพี่แดงไม่ได้ทำด้วยไง จะมาขอบคุณ โหพี่แดงมันรู้สึกผิดไหมนะเองไม่ได้ทำให้เขาอ่ะ แม่งให้ไอ้เขียวไปไง โอ้โห แม่งอย่าให้รู้เชียวอย่าให้รู้เชียว เฮ้ย โอ้โห เออ เนี่ยย้อนมาที่ไอ้เขียวพูดอ่ะ เองจะอยู่พวกนั้นได้จริงเหรอ จริงๆแล้วฉันไม่ได้ทำท้าให้หรอก เออเดี๋ยวพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ เออ โอ้ถ้าเกิดหนึ่งในพวกนายมีฆาตกรอยู่ล่ะ เออ โอ้คือบอกเลยเหรอ โอ้ ใครจะไปรับได้ โอ้พี่แดงคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง คือฉันไม่ใช่คือฉันไม่ฆ่าใครนะแต่ใครจะเชื่อ โอ้โห ถ้าเกิดมาฆ่าฉันจะแจ้งแน่นอน โอ้โหนี่น้องเหลืองมาช่วย เออพี่แดงปกป้องง่ายๆอืม คือเดี๋ยว ประมาณดิวอะไรเดี๋ยวฉันจะปกป้อง พวกนี้จาก ไอ้เขียวเอง ประมาณว่าบอกความจริงว่าพี่เหลืองเนี่ยมันรู้ตัวจริงไงว่าไอ้เขียวเป็นฆาตกรแต่ว่า นั่นแหละ กูพยายามไม่ใจเนี่ย แต่ก็ตายไม่ได้ เหมือนขาวจะไว้ใจ หรือเปล่าอุ้ย เอาว่ะ มันจะไม่โยนในลงลาวา แต่ต้องคือต้องแลกกับการปกป้องนะปกป้องพวกเราอะ อุ้ย อย่างน้อยก็ยังมีมิตรภาพอยู่ใน นี้นะทุกคนนะ ขอร้องแหละพวกนี้ยากนะที่จะหักหลังพี่แดงนะ เพราะมันมิตรภาพกันมานานนะ ขอแหละ วางแผนกันกดไอ้เขียวทีนี้แหละ พูดถึงแต่ไอ้เขียวก็มีพวกของมันอยู่กันโอ้โห แต่ละคนต่างมีพวกไง และฝ่ายเรามันมีน้อยกว่าด้วย เฮ้ยกลางคืนแล้ว โอ้นี่ไงแอบหนีก็เลย แอบหนีตอนนี้แหละ มันจะให้ปกป้องนายอ่ะ เดี๋ยวโอ้คือปกป้องเองไง เดี๋ยวพวกเลยโอ้โหมิตรภาพก่อเกิดขึ้นใน โลกที่มีแต่ แบบเนี้ย แย่แล้วไง ไอ้หนวดนี่ไง โอ้โห โอเคปิดท้ายด้วยความคาใจอีกแล้วนะทุกคนนะกับไอ้เจ้าหนวดปลาหมึกเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันคือหนึ่งในพลังของไอ้เจ้าเขียวหรือเปล่านะซึ่งเดาว่าเขียวเป็นคนปล่อยออกมาเพื่อสอดแนมหรือว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ อยู่เป็นธรรมชาติของดาวดวงนี้อยู่แล้วนะโอ้แล้วครับตอนนี้รู้สึกโอเคอ่ะตอนนี้คือดูแล้วโอเคมากนะทุกคนนะรู้สึกว่าพี่แดงเนี่ยมีคนที่ไว้ใจได้แล้วนะรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะนะครับนะสำหรับตอนนี้แล้วนะครับตอนหน้าคือยังไม่ไว้ใจตอนหน้าสำหรับผมตอนหน้าอาจจะมีพีกว่านี้ก็ได้นะครับใครจะรู้กับซีรีส์ Among Us Animation Alternate นะครับนะโอเคทุกคนก็คิดเห็นยังไงกับตอนนี้ครับก็คอมเมนต์กันมาได้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันหน้าครับบาย